สวัสดีครับ ผมนายจิรศิลป์ ลีตระกูล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนพบรราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนครับ จากโจทย์นะครับ ข้อใดเป็นสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนิยามกันก่อนนะครับ นิยามถ้า z เท่ากับ a บวก bi สังยุคของจำนวนเชิงซ้อน z เขียนแทนด้วย z bar เท่ากับ a บวก z bar นะครับ เท่ากับ a บวก bi bar จะได้เท่ากับ a ลบ bi นะครับ ก่อนอื่นเราก็เขียนสูตร เขียนโจทย์ก่อนนะครับ คูณด้วยหนึ่งลบ สี่ ไอ ทั้งเศษและส่วน เพื่อที่จะไม่ให้ส่วนติดค่า i นะครับ แล้วเราก็หาค่ากันแล้วเราก็เอา สี่ ไอ คูณด้วยหนึ่งนะครับ เราก็มาหาว่าตัวไหนตัดได้ก่อนนะครับ ลบ สี่ ไอ กับบวก สี่ ไอ เราตัดได้นะครับ i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้หนึ่งบวกสิบเจ็ด สิบหก ก็จะได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราได้ส่วนแล้ว ส่วนเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเรามาหาเศษนะครับ ก็ทำเหมือนกับส่วน สี่คูณหนึ่งก็เท่ากับสี่ สี่คูณลบ สี่ ไอ ก็จะได้เท่ากับลบ สิบหก ไอ นะครับ ต่อไปเราเอา i คูณด้วยหนึ่งก็จะได้บวก i i คูณด้วยลบ สี่ ไอ ก็จะเท่ากับลบ สี่ ไอ กำลังสองนะครับ เราหาว่าตัวไหนทำอะไรได้มั่ง ก็จะเท่ากับสี่ลบ สิบห้า ไอ ลบด้วยสี่ อย่างที่บอกนะครับ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้สี่ลบ สิบห้า ไอ บวกด้วยสี่นะครับ ได้เท่ากับแปดลบ สิบห้า ไอ ส่วนเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับ ส่วนเราคือ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนส่วนเท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ คำตอบมันไม่ใช่แค่นี้นะครับ แต่ว่าโจทย์มันให้หา ค่าสังยุค ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ สังยุค ก็คือ z bar นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น z bar จึงได้เท่ากับ แปด บวก สิบห้า i ส่วน สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สังยุคคือการเปลี่ยนเครื่องหมาย จากลบเปลี่ยนเป็นบวก และจากบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าจำนวนเชิงซ้อนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แค่เราจำบทนิยามของแต่ละตัวได้เท่านั้นเองนะครับ ครับ ขอบคุณครับ